ครับสำหรับใครซื้อตัวบอร์ดของ DC to DC ของ Inverter DA หรือ CJ มาแล้ว เอามาใส่แล้วมันมีเสียง Alarm เตือนนะครับ บอร์ดนี้นะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับเราจะมีเสียงร้องปี๊บปี๊บนะครับ พร้อมกับไฟ fault ติดนะครับ ไฟจะไม่ออกนะครับผมเพราะว่าบอร์ด ถูกเซตค่าไว้ ผิดนะครับ ให้กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์บนบอร์ดนะครับ ผมให้กดนะครับ กดเลื่อนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ fault จะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้นับดูนะครับ ว่ากระพริบกี่ครั้งนะครับผม ปิดสวิตช์นะครับ <coughs> ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ สมมติระบบ 12 โวลต์ มันจะต้องกระพริบครั้งเดียวนะครับ ถ้าเป็น 24 โวลต์ จะกระพริบ 2 ครั้ง ก็ไล่ไปเรื่อยๆถึง 72 โวลต์นะครับ ก็จะกระพริบอยู่ประมาณ 6 ครั้ง ให้เราเลือก ย่านของแรงดันให้ถูกต้องนะครับ แค่นี้ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ